ล้ำหน้าโชว์
ผลการทดสอบออกมาแล้วครับ ชิป Apple เอ็ม วัน ตัวใหม่ล่าสุด แรงแซงทุกสถาบัน คุณผู้ชมครับ หลังจากวันที่ สิบ พฤศจิกายนนะครับ ที่ Apple จัดงาน One More Thing นะครับ แล้วก็เปิดตัว MacBook Air MacBook Pro แล้วก็ Mac mini นะครับ ที่ใช้ชิปตัวใหม่ล่าสุดจาก Apple นั่นก็คือชิป Apple เอ็ม วัน ซึ่งเป็นโครงการแรกของโครงการ Apple Silicon นะครับ นั่นก็คือโครงการที่ Apple พยายามที่จะเอาสถาปัตยกรรมแบบ อาร์ม เข้ามาควบรวมกับสถาปัตยกรรมแบบ เอ็กซ์ แปดหก ไม่รู้ทุกคนจะงงหรือเปล่า แต่ถ้าทุกคนไม่เข้าใจคำว่า อาร์ม กับ เอ็กซ์ แปดหก เดี๋ยวผมเร็วๆนี้เนี่ยจะมีคลิปนะฮะออกมาอธิบายว่า เอ็กซ์ แปดหก คืออะไร อาร์ม คืออะไรต่างกันยังไง แล้วทำไมมันถึงต้องมารวมกัน เดี๋ยวจะมีคลิปออกมาอธิบาย แต่วันนี้จะพูดเรื่องตัวชิปที่ออกมาก่อนก็คือตัว เอ็ม วัน ตัวนี้เนี่ยพอเปิดตัวเสร็จเรียบร้อยเนี่ย Apple บอกว่าพร้อมมีจำหน่ายเลย ก็มีหลายค่ายครับที่ไปซื้อมานะครับ โดยเฉพาะ Geekbench เขาก็ไปซื้อ MacBook Air ตัวแรกมานะครับ ซึ่งในงานเปิดตัวเนี่ย Apple ไม่ได้พูดเลยนะว่าไอชิป เอ็ม วัน ตัวนี้มันรันที่ speed clock เท่าไหร่ ก็เลยไม่มีใครรู้ว่ามันจะแรงอย่างที่ Apple ว่าหรือเปล่า ทิมคุกบอกว่ามันแรงกว่าชิปตัวเดิมของที่ Apple เคยใช้มา สาม เท่า กราฟิกดีกว่า ห้า เท่าอะไรเงี้ย ทุกคนบอกมันไม่เห็นภาพ Geekbench ก็เลยเอามาทดสอบให้ดู กลายเป็นว่าผลการทดสอบออกมามีดังต่อไปนี้ครับ คะแนน Single Core หรือว่าการทำงานแกนเดียว หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด คะแนน คะแนนแบบ Multi Core ทำงานรวมกันทุกแกนนะฮะ ซึ่งเจ้าตัวนี้มันมี แปด แกนสมอง นั่นก็คือ เจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบสาม คะแนนที่ได้นี้บอกอะไรเราได้บ้าง เอา Single Core ก่อนคะแนน หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด คะแนนเนี่ยชนะใครบ้าง เดี๋ยวผมไล่ให้ฟังนะครับ อันดับสองนะที่ไล่มาติดๆ คือเครื่อง iMac ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ตัวที่ออกมาเมื่อกลางปี สองพันยี่สิบ ตัวนี้ใส่ชิป Intel Core ไอ เก้า หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ นะครับ <laughs> ความ speed clock สามจุดหก กิกะเฮิรตซ์ แล้วใน Geekbench ก็จะเห็น speed clock ของชิป เอ็ม วัน มี speed clock อยู่ที่ สามจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ครับ สามจุดสอง แรงกว่า สามจุดหก แล้ว Intel Core ไอ เก้า อยู่บน iMac จอใหญ่ๆ ชนะครับ หนึ่งพันหกร้อย กับ หนึ่งพันสองร้อย ทิ้งกัน สี่ร้อย คะแนน คุณผู้ชมคิดดู แล้วชนะ MacBook Pro นะครับ ตัวที่เป็น Core ไอ เจ็ด ด้วยนะครับ ชนะ iMac ยี่สิบเจ็ด นิ้วตัว Core ไอ เก้า ที่เป็น เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ เค ด้วย นี่คะแนน Single Core นะครับ ต่อมาเป็นคะแนน Multi Core ครับ คะแนน Multi Core เนี่ย เจ้าตัว MacBook Air ปี สองพันยี่สิบ ตัวนี้นะครับ ที่ใช้ชิป Apple เอ็ม วัน เนี่ย รันที่ สามจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ชนะใครรู้ไหมครับ ชนะ MacBook Pro สิบหก นิ้ว <laughs> ตัวที่แบบว่าแหม ทุกคนที่ชอบใช้โน้ตบุ๊กของ Mac นะ บอก โอ้โห นี่คือที่สุดละที่สุดของ MacBook Pro แล้ว MacBook Pro สิบหก นิ้วจอใหญ่สุด สเปคแรงสุด Intel Core ไอ เก้า เก้าเก้าแปดศูนย์ เอช เค เป็นตัว High Performance แล้วลงท้ายด้วย K สามารถ Overclock ต่อได้ด้วย แรงสุดๆเลย นู่นนะครับ ได้ หกพันแปดร้อยเจ็ดสิบ คะแนน เจอตัวนี้ เจ็ดพัน สี่ร้อยสามสิบสาม ทิ้งกันเป็นเอเคอร์ หกร้อย กว่าคะแนน โอ้โห โหดมากๆ แม้กระทั่ง Mac Pro ที่ใส่ ซี พี ยู Server Intel Xeon นะครับ อุ้ย ตัวนี้นะครับ เครื่อง หนึ่งแสนกว่าบาท ตัวนี้ยังได้คะแนนเป็นรอง MacBook Air โทษทีครับ MacBook Air เนี่ย แม้แต่พัดลมระบายความร้อนยังไม่มีเลย มีแต่ Heat Sink แล้วขอโทษ RAM แปด กิกด้วย ผมเชื่อได้ว่าไอ้ทุกรุ่นที่มา benchmark มาหมดเนี่ย ผมว่า RAM สิบหก กิกหมด เจอตัวนี้ RAM แปด กิก ชนะเฉย มันแพ้แค่ Intel Xeon ที่อยู่ใน Mac Pro ตัว สามจุดห้า กิกะเฮิรตซ์นิดเดียว โอ้โห แพ้นิดเดียว ระดับ ซี พี ยู Server ถึงจะเอาลงครับ เพราะว่า ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า ไม่ต้องพูดถึงนะ ไอ เจ็ด ดีกว่า ไอ เจ็ด นี่ก็ไม่ต้องพูดถึงก็ได้ เอา ไอ เก้า ดีกว่า ไอ เก้า Gen เก้า ไอ เก้า Gen สิบ โดนมันแดกหมดครับ ขออนุญาตใช้คำนี้ เหลือเชื่อมากๆ ตอนนี้วงการโน้ตบุ๊กหรือว่าวงการฮาร์ดแวร์พวก พี ซี ปั่นป่วนไปหมดแล้วครับ เพราะว่าถ้า MacBook Air ยังทำได้ขนาดนี้ คุณผู้ชมลองคิดดู แล้ว MacBook Pro ตัว สิบสามจุดสาม นิ้วเดี๋ยวจะตามออกมา ตัวนั้นเนี่ยชิป เอ็ม วัน เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามี Heat Sink และมีพัดลมระบายความร้อน น่าจะปรับจูน ซี พี ยู มาได้แรงกว่าเดิมอีกนะครับ ถ้าตัวนั้นจะขนาดไหน ทุกวันนี้นะครับผมว่าไอตัว MacBook Air ตัวนี้นะตัด สี่ เค น่าจะสบายๆเลยหลาย layer ด้วย เผลอๆตัด แปด เค ได้ด้วย โอ้โห นี่ขนาดแรม แปด กิกนะ แล้วถ้ามีรุ่นแรม สิบหก กิกออกมา มันจะขนาดหนาด อ๋อ ลืมบอกไปครับ MacBook Air ตัวนี้นะครับ เริ่มต้นแค่ สามหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเอง อยู่กันยังไงล่ะ คนอื่นจะผลิตคอมพิวเตอร์กันยังไงล่ะหลังจากนี้
ล้ำหน้าโชว์
สนับสนุนโดย ที ที Pass บริการ Power Supply สำรองใช้โดย ที ที Thermaltake
ดี ที เอ็ม ดี ที เอ ครบวงจรด้าน Engineering Software
เอ ไอ เอส เน็กจี เร็วสุดแรงสุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อุปกรณ์ network จาก King ไอ ที gadget ขั้นเทพ โดยเทพ gadget The Digital เอส ที เอ็ม ศูนย์รวมอุปกรณ์กล้องแบรนด์ชั้นนำ